วันนี้เราจะไปไหนกันครับท่านผอครับ
วันนี้เราไปตามความฝัน <laughs> เขาบอกว่าคนเราเกิดมาเนี่ย ผู้หญิงผู้ชายก็มีความฝันเมนหลักคล้ายๆกัน แต่ว่าความฝันของแต่ละคนมันก็จะแยกย่อยออกมา คนเราเกิดมาเนี่ยมันจะความฝันแรกๆเหมือนกับที่เราปัจจัยสี่คืออยากมีบ้านนะครับ ที่ อบอุ่นนะครับ อย่างกรณีบางคนก็ผู้ชายอย่างผมนะผอเนี่ย ก็อยากความฝันก็คือเรามีพระนะ ที่ถูกใจมีบางคนผู้ชายก็ชอบปืน แต่ความฝันที่ทุกคนอยากจะมากสำหรับผู้ชายก็คือเรื่องรถ เป็นรถที่ฝันมานานแล้วไม่เคยอันนี้คือฝันจริงๆนะไม่คิดว่าอยากจะได้แล้วมันจะได้นะครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าไอ้รถที่ผอฝันไว้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ บางทีความฝันมันก็กลายเป็นจริงมันเคยไม่ค่อยกล้าคุยกับใครเท่าไหร่เขาบอกว่าเฮ้ยเสิร์ฟนอนกลางวันเปล่าวะฝันไปเรื่อย <laughs> บอก